ครับเราไปเป็นนักดับเพลิงดีกว่าครับ ไปครับ เออ ดูอันเนี้ยของจริง เราหัดเป็นนักดับเพลิงกันเถอะทุกคน อ๋ออันนี้ต้องเติมน้ำก่อนใช่ไหม อ๋ออันนี้เติมน้ำให้เต็มแท้งว่ะ ปึ๊บ เสร็จ อ่า เอ้ย เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แล้วมือเรามันหมุนอะไรอย่างนี้วะเนี่ย มือเราทำไมมันหมุนแบบอย่างนี้เราพี่บ้าว เออไป อ๋อ นี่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  อ๋อ ฉีดฉีด เออ เฮ้ย ง่ายว่ะ เนี่ย เอาดับ หัดดับจากรั้วก่อน เอ้ยเอ้ย ดับจากรั้วแล้วได้ตังค์ว่ะ เฮ้ย เออ มันต้องงี้ดิ เออ อย่างเงี้ยเกมน่ารักของจริง เออ นี่ไง เฮ้ย มันอย่างนี้เลยง่ายๆเลยว่ะ โห แต่อันนี้มันดับยากอยู่นะ โอ้โห โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวถูก่อน ถู ถูก่อน เอ้ย เดี๋ยวผมดับฝั่งนี้ก่อน โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ละ โอ้โห แล้วมันกว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ย น้ำหมดว่ะ ไปเติมน้ำก่อน น้ำ น้ำหมด เออ ต้องงี้ดิ อันนี้เกมน่ารักของแท้ครับ เราเป็นนักดับเพลิง เฮ้ย มันปืนมันใหญ่ยังวะ เฮ้ย เฮ้ย มันขิงว่ะ โอ้ โอ้ นี่แน่ สงสัยพี่ต้อง ดันพี่เอไปเล่น อาร์ โอ กู ไหนอะคืออะไร อาร์ โอ กู เออ เดี๋ยวผมเข้ามาดับข้างในก่อนวะ เออ โห มันดับยากว่ะ นี่มันดับยากว่ะ ไปดับ ดับริมกำแพงดีกว่าวะ ดูละ ข้างนอกแม่งดับยากจัดเลย เอ้า น้ำหมดอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อัปเกรดได้ว่ะ เออ นี่ไง เดี๋ยว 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 มีตังค์เท่าไหร่ โอ้โห พันหนึ่งจะเอาอะไรไปอัปเกรด ผีบ้า เออ เฮ้ย ชาโก้เราไปจับมือกัน ดับ ดับไฟไหม ชาโก้ไปดับอะไรวะน่ะ มีผีกระดูกด้วย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมดับรั้วก่อน เฮ้ย ทำไมคาโก้มันไปดับบ้านไหนวะเนี่ย ไม่ดับอย่างนี้แล้วได้ตังค์เยอะเหรอ ไม่เห็นได้ตังค์เลยวะเฮ้ย ตรงนี้ดับอย่างยากเลย เฮ้ย ได้ตังค์เยอะอยู่ เออ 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 ดีอยู่ว่ะ ไฟไหม้รถว่ะ เออ เออเออเออ เฮ้ยอย่างนี้แหละ อย่าให้ไปเล่น อาร์ โอ กูเดี๋ยวติดไม่สิไม่เป็นคืออะไร อาร์ โอ กูคืออะไร ไม่รู้จัก เออเฮ้ยมันเมื่อไหร่รับเกียรติได้สองพันหรอ เฮ้ยอันนี้มีแท้งน้ำว่ะ มีแท้งน้ำแบบเบสิกมีแท้งน้ำสองหัวด้วยว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ <laughs> ก็เพลินดีเหมือนกันนะเนี่ยนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดับบ้านนู้นเดี๋ยวบ้านนู้นแม่งเฮ้ยดับรถเนี่ยถ้าทางจะน่าจะได้ตังค์เยอะ เออได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เออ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  เฮ้ยตรงนี้ก็เติมได้ว่ะ กูดีแท้ เออมันก็เพลินดีเหมือนกันนะเนี่ย เกมอะไรไม่รู้มันก็เพลินดี อืมอืมอืมอะไรนะฟาร์มเลเวลทรมานคืออะไรครับไอ อาร์ โอ กูนี่มันคืออะไรไม่รู้จัก เออ เฮ้ยก็เพลินเพลินดีนะ เหมือนทาสีบ้านไงไม่รู้ว่าเหมือนมันไม่ไม่ได้เหมือนดักดับเพลิงนะเอ้าโอ้ยกำลังเพลินเลย เฮ้ยเดี๋ยวอัปเกรดดีกว่าวะเดี๋ยวมันจะแรงขึ้นว่ะ เกรดก่อนอัปเกรดเอออัปเกรดว่ะ นี่ไง กระบอกกระบอกใหญ่ขึ้นว่ะกระบอกสูบใหญ่ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเติมก่อนเติมน้ำก่อน เออเพลินดีเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ยอันนี้มัน แรงว่ะปืนฉีดน้ำ แรงดันสูงว่ะเฮ้ย เฮ้ยปืนฉีดน้ำแรงดันสูงว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดับรั้วบ้านไว้ก่อน เออ เอาเหลืองเอาเหลืองเฮ้ยมันให้อัปเกรดละ เอาอัปเกรดอันนี้ก่อนเออ จะได้ถังใหญ่ถังใหญ่ <laughs> เล่นด้วย เล่นอะไรครับ <laughs> เฮ้ยไอถังนี่มันมีถังเหลืองด้วยเหรอ เฮ้ย เอ้ยเราไม่ยอมว่ะเดี๋ยวเราต้องรีบดับก่อนเพื่อจะได้หาตังค์ไปซื้อโอ้หลังบ้านนี่ไฟมันจะ มันจะทะลุแล้วเนี่ย ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ รีบดับก่อน โอ้ยไอ้รั้วนี่จะไหม้หมดแล้ว เฮ้ยข้างบนมันยิงไม่ถึงว่ะ เออถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วว่ะ ถือว่าตอบโจทย์ถือว่าตอบโจทย์ อ๋อมันต้องให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อจะได้ปลดล็อกเหรอเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ โอ้ย เฮ้ยน้ำหมดว่ะน้ำหมด น้ำหมดน้ำหมด เติมก่อน เอาเฮ้ยเติมไม่ได้โอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าน้ำหมด เออสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ละใกล้ละความฝันที่จะเป็นนักผจญเพลิงของเรา ใกล้จะเป็นจริงว่ะ เออ เฮ้ยแล้วดูมีอนาคตทางเส้นทางสายนี้ว่ะ เออ เออเฮ้ยมีมีสมบัติด้วยนี่ว่ะ โอ้เอาว่ะ เป็นนักดับเพลิงหรือว่าโจรปล้นบ้านวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหตกใจ พี่กระดูกกระดูกออกมาจากบ้านตกใจว่าคนโดนเผาเหลือแต่กระดูก เออ เออ เฮ้ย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 เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยไอ ไอตาเยเกอร์ตาอะไรมันสามสี่ห้ามันไอนี่ว่ะ มันขยันขันแข็งว่ะเออ คาโก้งคาโก้นี่มันดูขยันขันแข็งว่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้อง เราต้องไม่ยอมว่ะ อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืมแล้วมันมาขิงเราว่ะแม่งปืนมันอันใหญ่ว่ะปืนฉีดน้ำมันอ่ะ ฉีดน้ำมันอันเบอร์เริ่มเลยว่ะ โอ้ยไฟไหม้จอ เอาหมดอีกแล้วโอ้โหเอ้ยเอ้ยอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะ เออ เติมก่อนเติมเติมเติม ไปครับไปครับ โหอันนี้มันไหม้หนักเลยเนี่ยโอ้โหไหม้หนักว่ะ อืออืออือ อือฝ่าฝ่าฝ่าเข้ามาดับไฟครับโอ้โห เฮ้ยอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาเฮ้ยมันไต่ขึ้นมาได้ด้วยว่ะ ที่ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาดับตรงฝ้าด้วยเออนี่นี่นักดับเพลิงมืออาชีพ เออเขาต้องมาดับตรงฝ้าด้วยเอาเฮ้ยผ่านแล้วว่ะ ใช่ป่ะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ยังไหม้อยู่เลย เออ เรียบร้อยดีเรียบร้อยดี เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพื้นพื้นพื้นยังไหม้อยู่ เราต้องทำงานให้เรียบร้อยทำงานให้เรียบร้อย เออเออ เออเอาว่ะเราเป็น ไฟ firefighter pro แล้วว่ะเฮ้ยมันเปิดไปเมืองถัดไปว่ะ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยเพลินดีเหมือนกันนะเนี่ยนะ นักดับเพลิง เฮ้ยเดี๋ยวอัปเกรดอัปเกรดเอาเฮ้ยไปไหนวะ เออ อะไรเนี่ยมี new zone เฮ้ยสามพันปลดล็อกปลดล็อกเลย เออ เอาว่ะโอ้โหอันนี้มันไหม้จัดเลย เฮ้ยไหม้ธนาคารว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถนี่ต้องดับให้เรียบร้อย อ่า โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โหมันดับยากว่ะอันเนี้ย มัน มันไฟมันแรงว่ะเฮ้ย โอ้โห ไฟมันแรง โอ้ไฟแรงจัด เฮ้ย มีได้เหรียญอะไรไม่รู้อ่ะ อะไรกระดูก กระดูกมา อ๋อกระดูกมาเติมน้ำ โอ้ยตกใจหมด เฮ้ยคาโก้มันเข้าไปข้างในเลยเหรอ ข้างนอกดับไม่เสร็จเลย ต้องค่อยๆดับจากข้างนอกไปหรือเปล่า เออ กระโดดเข้าไปข้างในเลยเหรอ งานไม่เรียบร้อยนี่หว่า มันต้องดับจากข้างนอกก่อน โอ้โห แล้วน้ำหมดอย่างไวอ่ะ ต้องอัปเกรดถังแล้วว่ะเฮ้ย อัปเกรดถังก่อน โอ้โห โคตรโหดเลยเฮ้ย มันก็เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องอัปเกรดถังว่ะ ดับเพลิง อัพไงวะเนี่ย เอาเฮ้ยแล้วมันซื้อยังไงอะ เอ้าอะไรวะเนี่ยเกมพงเกมพาร์ทผมจะซื้อถัง จะซื้อถังซื้อไงวะเนี่ย เอาซื้อไม่ได้แล้วเหรอ เอ้ยซื้อไงวะเมื่อกี้ผมกดซื้อไงวะ เอาเฮ้ย สวยแล้วไง ดับดับไปก่อนแล้วอ๋อนี่ไงไงมาแล้วที่ซื้อของ โอ้ย อืม วิ่งกันให้พ่าน เออเออนี่มืออาชีพเฮ้ยขออนุญาตซื้อถังใหญ่ก่อนว่ะ เออจะได้เก็บน้ำได้เยอะๆเฮ้ยอะไรอ่ะมันมีให้เราไปในนี้ด้วยว่ะเดี๋ยวไปเติมน้ำก่อน ทางลับว่ะทางลับว่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูทางลับดีกว่า นี่ไงมันมีลูกศรนะเราก็ต้องไปดู เผื่อจะมีทางลับอะไรดีๆนี้เอ้ยเป็นทางลับจริงด้วยเออ มันทำอะไรได้วะเนี่ยตรงนี้ ผมหลอกให้เรามาซื้อของนี่เองโอ้เอ้ยโดนหลอกแล้ว เนี่ยหมวก โธ่เอ้ยนึกว่ามีอะไรหลอกให้มาซื้อของอีกโอ้ คนจะ รีบไปดับเพลิงเนาะ บ้านเขาก็ไฟไหม้กันหมดแล้วนะ เออ ที่หลังนี้มันใกล้จะดับเสร็จแล้วว่ะ ดับดับหลังคาก่อนเออ เฮ้ยอันนี้เรียบร้อยดีแล้วว่ะ แต่หลังนู้นยังไหม้อยู่เลย เฮ้ยเฮ้ยมีร่องรอยมีร่องรอยเราต้องดูแลอย่างดี เฮ้ยเราต้องเข้าไปสำรวจบ้านด้วยเพราะบางบ้านมันมีพวกสมบัติด้วยนะ ในบ้านนี้ได้ไปแล้วสมบัติ อ่า เฮ้ยเราลองไปสำรวจบ้านอื่นดูก่อนดีกว่าเผื่อมันจะมีสมบัติด้วย เฮ้ยนี่ไงบ้านนี้มีสมบัติโอ้โห นี่ไงโอ้โหเอ้ย เราก็กลัวไฟอยู่ข้างนอกมาดับข้างในได้สมบัติด้วย เออ ลูกนี้ดับข้างในข้างในแล้ว เออ ไปเติมน้ำก่อนน้ำหมดน้ำหมด น้ำหมดแป๊บแป๊บแป๊บน้ำหมดครับ เออสวย นี่เลยเฮ้ยทำไมบ้านนี้มันมันไฟมันลามเหรอวะเฮ้ย ทำไมมันมาไหม้รั้วอีกแล้ววะเหมือนรั้วตะกี้เพิ่งดับไปไม่ใช่เหรอ อืมอืมอืม เฮ้ยสมบัติเดียว เออเอาเรื่องว่ะเฮ้ย เฮ้ยเราต้องล่าสมบัติไปด้วยว่ะเอาเฮ้ย เออหลังคงหลังคาต้องดูแลอย่างดี นี่มันอันนี้มันลามหรือยังไงวะเนี่ยเหมือนดับยังไงก็ไม่หมด โอ้ย โอ้ยมันไหม้ห้องครัวห้องอะไรมั่วซั่วไปหมด เออเอาว่ะ เอาเรื่องลุย รอบนี้แหละบ้านหลังนี้เราจะเคลียร์ให้เรียบร้อย ให้สะอาดเอี่ยมอ่องไปเลย อันนี้มันมาดับไฟหรือมันมาทำความสะอาดบ้านวะเนี่ย เฮ้ยเรียบร้อยแล้วหลังนี้เอายังยังไม่อยู่ เออหลังนี้เรียบร้อยแล้วโอเค เอี่ยมเอี่ยม เอี่ยมเลยเนี่ยบ้านสะอาดเลยเฮ้ยเฮ้ยทำไมหลังนู้นเหมือนไฟไหม้ข้างบนวะน่ะ เออ เออเอี่ยมแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำก่อน จะหลับแล้ว เอา เฮ้ยอะไรเนี่ยมี quest ด้วยเหรอเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันเพลินดีว่ะ เฮ้ยต้องแท้งใหญ่แล้วเออ แท้งใหญ่ว่ะเฮ้ยไอ้คาโก้มันก็แท้งใหญ่แล้วว่ะ เฮ้ยคาโก้ก็แท้งใหญ่เหรอ เฮ้ยมันไม่ยอมแพ้เหรอ คาโก้ไปไหนละ คาโก้มันไป ดับอะไรอ่ะเอาดับฝั่งนี้อยู่เอ้ยงั้นผมดับแบงค์ดีกว่า ข้างในเผื่อมีสมบัติมีปะ มันดับยากว่ะเฮ้ย มีสมบัติไหมเนี่ยไปหาสมบัติก่อน อู้ยไม่มีสมบัติอะไรเลย โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหแล้วไฟแม่งอย่างแรง แสบตาแสบตาไปหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดับข้างนอกก่อนดีกว่าวะ ดับข้างนอกก่อนเดี๋ยวข้างในค่อยว่ากัน เออมันต้องแบบเป็นเป็นขั้นเป็นตอน โอ้ยมันดับไม่ได้วะ เออเออเออ เดี๋ยวเราดับรอบนอกก่อนมันจะได้เป็นขั้นเป็นตอนนะ อืมอืม มันก็เพลินดีเหมือนกันนะเนี่ยเกมอะไรของมันเนี่ย ดับเพลิงเนี่ย เออมันก็เพลินดีเหมือนกันนะ เออโอ้โหไอตัวนี้มัน ปืนมันใหญ่ว่ะมันไปเอาปืนมาจากไหนวะน่ะ เออ อันนี้เรา มาทำความสะอาดบ้านหรือมาดับเพลิงก่อน เออเออตามซอกตามอะไรต้องดูแลให้เรียบร้อย เพื่อไฟมันจะปะทุขึ้นมาอีก เออ ตามซอกเราก็ต้องดูแล เออข้างนอกเอี่ยมนะข้างนอกเอี่ยมเอ้ยแต่มันเริ่มปะทุไงไม่รู้อ่ะ เออ ได้เวลาข้างในแล้วข้างใน อืม อืมอืม เออ เออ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  เอ้ยเอาว่ะอัปเกรดปืนอีกแล้วปืนฉีดน้ำ เออห้าพันว่ะเอาว่ะเฮ้ยเรา เริ่มมาว่ะ นี่ไงปืนเราเริ่มใหญ่ขึ้นว่ะ กระบอกโตโต ลุยเอาว่ะ จะหลับแล้ว แล้วก็เพลินดีอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดับไอ้แบงค์ให้เสร็จก่อน ให้เราลองเข้าไปดูดีเผื่อมันมีพวก อะไรนะพวก เฮ้ยทำไมอันนี้เข้าไม่ได้อ่ะโอ้ต้องไต่ด้วยเหรอ โอ้เฮ้ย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  เออไปไต่หาสมบุงสมบัติดีเผื่อมีสมบัติ อ๋ออ๋อกลายเป็นนักผจญเพลิงว่ะเฮ้ย เฮ้ยแล้วมันไม่หลอกกลัวร้อนเนี่ยนะ เอามาแบบมึนๆงี้เลยเหรอ โอ้ย โอ้ยโอ้ย มีสมบัติไหมเอ้ยเจอสมบัติเจอสมบัติเรามา ดับหาสมบัติอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย เราขอดับแบงค์ให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าไหนๆก็จะใกล้เสร็จแล้ว ค่อยๆเคลียร์ไป ทำไมข้างนอกมันเหมือนมันปะทุขึ้นวะน่ะ เออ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  เออเอาว่ะเริ่ม เปลวไฟเพิ่มเริ่มน้อยลง โอ้โอ้ เออ อืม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  แบบน่าเบื่อเกิน เฮ้ยแต่ผมเล่นก็เพลินๆดีเหมือนกันนะ เอ้าน้ำหมดนี่หว่าโอ้โหเอ้ย มีที่เติมน้ำตรงนี้ว่ะคาโก้ ไปเร็ว เออ ใกล้เสร็จแล้วธนาคารผม ไอ้ข้างบนปะทุอะไรวะน่ะ เออ ธนาคารผมใกล้จะดับสำเร็จ เฮ้ยโอ้โห เงินก็ไหม้ว่ะเฮ้ยเราต้อง เราต้องดับไปก่อนก่อนที่มันจะเสียหายลุกลามไปมากไปกว่านี้ เออโอเค เรียบร้อยเอาเฮ้ย เฮ้ย รัวรัว เอ้ยทำดีทำดี เอามาดับไฟในแบงค์ได้ถือว่า ช่วยประชาชน เฮ้ยมันมีเปลวว่ะมันมีเปลว หมดยัง หมดแล้ว เอาโถเอ้ยกำลังจะเสร็จอยู่แล้วน้ำหมดอีก โอ้จะเสร็จอยู่แล้ว อีกนิดเดียว เฮ้ยอันนี้ดับไปด้วยเลยไหนๆก็อยู่ข้างๆไอ้นี่ละ คาโก้มันไปดับถึงไหนแล้ววะนะ เออ เอาเฮ้ย โอ้โห แถบมันเหมือนมันไม่มีอะไรนะแต่มันก็เล่นเพลินๆดีมากเลย เออ เออเสร็จแล้ว สะอาดเอี่ยม สะอาดเอี่ยมว่ะโอ้สุดจัดเออมันต้องงี้ดิ นี่แหละทำเพื่อประชาชนของแท้